สวัสดีครับพบกับช่องเว็บร้อยสิบไอพาเที่ยวนะครับ ครับ เว็บร้อยสิบไอพาพาเที่ยวนี่มื้อนี้ที่พาชมความสวยงามของถนนมิตรภาพนะครับ กับถนนมอเตอร์เวย์นะครับทางมอเตอร์เวย์เฮ็ดคู่กันไปเลยนะครับคลิปนี้คลิปนี้ดูให้จบนะครับ <laughs> เบิ่งให้จบนะครับเพราะว่ามันจะมีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามของถนนมิตรภาพกับถนนมอเตอร์เวย์นะครับ คู่กันไปนะครับเราชมบวกชมกับบรรยากาศน้ำนะครับบวกชมกับบรรยากาศน้ำพร้อมนะครับ อ่าสิมีว่าไงขึ้นเขื่อนลำตะคองนะครับอ่าเรียบร้อยสิไปก็ได้ก็ติดใจนะครับ <laughs> ติดใจก็เลยกลับมาเที่ยว เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับให้พี่น้องทุกท่านได้รับดูรับชมนะครับเบิ่งนำกันนะครับ <laughs> มักนะครับ ว่ามักเกินนะครับอ่า ฝากขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านและพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับรับชมและเป็นกำลังใจช่องเว็บร้อยสิบไอนะครับพาเที่ยวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเว็บร้อยสิบไอได้เด้อครับเพื่อเป็น กำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ครับเพราะว่า ว่าว่าซื้อครับคือติดใจครับถนนเส้นนี้นะครับ <laughs> มากนะครับแล้วก็เลยกลับมาไทย เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ครับฟังเสียง เพลงเบาๆนะครับดนตรีเบาๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นดนตรีก็คือ ขอเป็นดนตรีประจำช่องนะครับก็ที่ใส่เสียงดนตรีนี่นะครับ ฟังดนตรีไปน้ำส้มหนทางไปน้ำนะครับชมถนน เอ่อ เอ่อมอเตอร์เวย์ไปด้วยนะครับอ่าเนี่ยครับ อาจจะเป็นภาพนิ่งนะครับเมื่อไงจบนะครับเป็นภาพนิ่งนะครับแล้วก็ ไปเลยนะครับนะครับ กับความสวยงามนะครับเบื้องให้จบนะครับสุดท้ายจะสวยงามมากๆนะครับสวยงามหลายครับชมไปด้วยกันเลยนะครับ <laughs> ให้ภาพบรรยายนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับอ่าเป็นความสวยงามที่ลงตัวมากๆนะครับอ่าลงตัวหลายเด้อครับอ่าสามารถขี่รถไปมองเห็นน้ำนะครับ เห็นน้ำเห็นอ่าแถวเขื่อนลำตะคองนะครับ บอกเลยว่าสวยงามโอ้สวยงามเลยครับอ่าไม่มีคำบรรยายเลยนะครับ <laughs> เนี่ยครับ สวยงามนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยสิบใบพาเที่ยวกับขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงนะครับ ของเรียบร้อยสิบใบเด้อครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เรียบร้อยสิบใบครับเรียบร้อย สิบใบก็ ที่พยายามพัฒนาคลิปนะครับ เราก็พัฒนาการสั่นการอะไรนะครับอันอาจจะมีการสั่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับรถเรียบร้อยสิบใบเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เป็นความสวยงามที่ลงตัวมากๆครับ บอกเลยว่า โอ้ยครับ มาไทยกับหลายเทียแล้วล่ะครับ <laughs> เมื่อนั้นพอดีเอ่ออ่านี่ก็พอดีกับมาเห็นอีกความงามอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับ เรียบร้อยสิบใบก็สิขอจบคลิปเด้อครับ ขอจบคลิปตรงนี้ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำนีเด้อครับสวัสดีครับ